เขาปิดเหรอ ระวังประตูหนีบนก Wonder Parrot Wonder Parrot ศูนย์ เกาะฉัน โอ๊ย มันคาดหวังกันมากนะ พวกเนี้ยมันได้ดู มันคาดหวังกับพวกเรามาก พวกเข้าฟรี พวกแหวกกฎ คิดถึงหัวเลย แหวกแหวก ว้ายมันนี่ มันได้ดู มันได้อย่างเชื่องอ่ะ โอ้ยเต็มเลยมันน่ะ แหวกแหวก น้องไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีอาหาร มันสลับกล้องเอง เฮ้ย เฮ้ย มันโกรธมากวะเนี่ย ที่เราไม่ให้อาหารมันอ่ะ แล้วมาเกาะฟรี อย่า อย่าทำคุณป้า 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 เนี่ยหันมาแล้ว เนี่ยหันมาแล้ว
ถ่ายเร็ว
ตายแล้วดูดิ เต็มเลย
ๆหูหนวกแน่แล้วทีเนี้ย
มันดึงไอ้คนนี้
ไม่รู้
มันจะกินเราไหมมันเป็นสัตว์กินพืชจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้
นี่มัน Jurassic World เนี่ย
โอ้ my god ไม่ไหว เกาะไม่ปล่อย
มันไม่ปล่อยเลยมันกินใหญ่เลย มันกินมาแน่เลย Wonder Parrot อ้าว Wonder Parrot ศูนย์โอ้ยกินจุก โอ้ยมีคนครบแล้วไงเนี่ย ยิ่งฉันเสียงดังมันยิ่งมา ไปกันเถอะมันแน่แย่แล้ว เราจะโดนมันกินแล้ว เราจะเหยียบมันเหรอ ไม่เอาไม่เอาอย่าเสียงดังเขาบอกว่าอย่าเสียงดัง มาอีกแล้ว
ทำไม
ยิ่งเราเสียงดังมันยิ่งมาวะเนี่ย
อ่า
โอ้ บุ บุ มันไม่ไหว มันไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
Oh my god อย่าวางรังบนหัวนะ Oh my god
ว้าย กัดเดียวหยุดนะ แล้วนี่จะอีกนานไหมเนี่ย ไอตัวนี้นี่อยู่นานมากเลยเนี่ย ว้าย มันกัดหัวฉัน
อ้า ว
กัดหัวฉัน
ไม่ไหวโอเคมันยังอยู่ตัวเลย
ปล่อยคุณป้านะ ปล่อยนะ
อ้าว
โอ้ มีตัวอยู่ข้างหลัง
ใช่
เออลองกลางไว้ดิ My God มากันใหญ่ เนี่ย แล้วมันเห็นเคสโทรศัพท์ฉันแดงๆเนี่ย มันก็นึกว่าแตงโมมั้ง
โอ้กัดโอ้โห
<laughs>
ทำไม ไม่ทำอะไรผิด ฉันทำอะไรผิด
เต็มเลย เหมือนไอ้พวกปลาตอด ทำไมหรอ ทำไมหรอ โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ป้านะ
Goodbye
ไม่ยอมไป ปล่อยหัวคุณป้าก่อนอ้าย
Goodbye Goodbye
ไม่ยอมให้ไป
Bye bye.
ไม่ยอมให้คุณป้าไป อ้าย